มัน trade อะไรมาวะ เอาไปแล้วกัน ซี ซี ซิกกับ สามหมื่น เพชร อ่า เป็นข้อเสนอที่ดีใช่ไหมล่ะน้องชาย เอาหรือเปล่า ดี signature ด้วยนะ เอา Chief drill man นะครับ มาเสนอผม เฮ้ย มันกดว่ะเฮ้ย กดจริงเปล่า เดี๋ยวลองดูนะครับ เฮ้ย <laughs> เฮ้ย มันเอาคุณผู้ชม โอ้โหย เฮ้ย มึงเอาเหรอวะ หวานเจี๊ยบเลย ผมได้ Chief drill man เฉยคุณผู้ชม มันไปร้อนมาจากไหนวะเนี่ย ตัวนี้ต่ำๆก็แสนห้านะคุณผู้ชม สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผม Stop Clip สั้นนะครับ และคลิปนี้เราก็อยู่กันในเกม Toilet Tower Defense นะ ผมเพิ่งได้ Chief drill man มานะครับ เพราะงั้นเราจะมารีวิวกันแบบสดๆร้อนๆเลย ตัวนี้ก็บอกก่อนนะครับ เป็น New Godly หรือว่า God ใหม่นะครับผม ตอนนี้เนี่ยคนหากันให้ควักเลยนะครับ ราคาเปิดตัว สามแสน นะ ผมเห็นมีคนซื้อคาตาเลย แต่ตอนนี้ก็จะลงมาเหลือประมาณแสนกว่าๆแล้ว ก็ยังถือว่าเป็นตัวที่น่าสนใจนะครับ ราคาวางของตัวนี้ต้นเกมนะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ ก็จะเป็น unit ประเภท spawn นะครับ ก็คือ spawn พวก unit ฝ่ายเราเนี่ยออกมา แล้วก็มาตีฝ่ายตรงข้ามนะครับผม แต่ผมว่าไม่รู้นะว่าตัวนี้มันเสกตัวอะไรออกมา ไม่เคยมีเหมือนกัน มันแพงนะ อยู่ดีๆก็ไปแลกมาได้นะครับ ซี ซี ซิก กับ สามสิบ เค ได้มาแบบงงๆเลยนะ ไอคนแรกก็ถ้าจะบ้านะ หรือมัน มันร้อนหรือไงวะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ผมวางแล้วเนี่ยมันก็มีตัวเหมือนจะเป็นตัวดิวแมนเดินออกมาจากอุโมงค์เรานะครับ นี่เป็นแบบนี้เลย เท่นะ แต่เลือดมันไม่มีบอกอะ่ะ ผมก็งงว่าทำไมมันไม่มีบอกว่ามันบั๊กหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ จริงๆอะมันต้องมีเลือดบอกนะว่าเลือดเราอะเท่าไหร่ หรือมันไม่มีวะ แต่ Engineer มันมีอะคุณผู้ชม คือเราจะรู้นะครับของ Engineer ว่าเลือดของเราเนี่ยมีเท่าไหร่บ้าง แต่ไอ้ดิวแมนตัวเนี้ยออกมาเลือดมันไม่บอกนะว่ามีกี่หมื่น กี่แสนอะไรเงี้ย เราก็จะรู้จาก ดี พี เอส ที่เราอัพนะครับ แต่บอกก่อนนะว่าตัวนี้ราคาอัพอะเท่ากับ Engineer เลย เผลอๆถูกกว่าด้วยนะ เพราะว่า Engineer มัน rework ใหม่ อัพแพงพอสมควร แต่ก็เป็น unit ประเภทเดียวกันนะครับ วางได้สี่ตัวเหมือน Engineer แต่ตัวเนี้ย cooldown อยู่ที่ สามสิบ วินะ เลเวลหนึ่ง เลเวลสอง ตอนนี้ผมอัพเป็นเลเวลสามแล้วก็ยังอยู่ที่ สามสิบ วินะครับ ที่เพิ่มก็คือ ดี พี เอส กับเลือดมันเยอะขึ้นเฉยๆ การออกก็ไม่ได้แย่นะ สามสิบ วิออกหนึ่งตัว ถ้าเราวางสี่ตัวเนี่ยก็ออกค่อนข้างไวเลย damage แรงด้วยนะ ดู damage ชนมัน โอ้โห แต่ว่าเจอ Rocket Toilet เข้าไปไม่ไหวว่ะเฮ้ย บ่อแตกไหมเนี่ย ยังได้อยู่ เฮ้ย มันยิงเลเซอร์ได้คุณผู้ชม เลเวลสามแล้วมันยิงเลเซอร์ได้นะครับ อันนี้ผมก็ลงด่านอีเวนต์เนาะ ผมเลยไม่สามารถจะใช้ซันต้ากับอินฟลูเอนเซอร์ได้นะครับ มันก็เลยจะได้เงินช้านิดนึง เพราะว่าผมซื้อตัวปรินเตอร์ราคาถูกๆมาใช้อะ ผมยังไม่มีตังค์พอที่จะซื้อปรินเตอร์ตัวใหญ่ เดี๋ยวขั้นต่อไปเนี่ย แปดพัน นะครับ เลือดก็จะเพิ่มมาเยอะมากนะ เลือดจะเป็น แปดแสน นะครับ ตอนนี้เราก็อัพเป็นเลเวลสี่แล้ว แต่ผมดูไม่ออกหรอกนะ เพราะว่าโมเดลมันไม่ได้เปลี่ยนเลย เวลามัน spawn unit ออกมาเนี่ย ผมไม่สามารถรู้ได้นะครับว่าตัวไหนคือตัวของเลเวลสี่ที่เราอัพเข้าไป แต่รู้ว่ามันเก่งอะ่ะ เห็นไหมมันชนปุ๊บชนะเลย นี่ยิงเลเซอร์ด้วยนะ แต่ว่า ดี พี เอส มันเบาไปหรือเปล่า ไม่รู้ว่ามัน bug หรือเปล่านะ ถ้าเกิดว่าเป็นเลเวลสุดท้าย ดี พี เอส ของตัวที่ spawn ออกมานะครับ จะอยู่ที่ เจ็ดหมื่นห้าพัน ดี พี เอส เลยนะครับ ตามโฆษณา แต่อันเนี้ยมันใช่หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ อาจจะ bug ก็ได้ เพราะมันไม่น่ากากขนาดนี้ อันนี้ก็ต้องพูดกันตรงๆ ใช้แล้วรู้สึกว่ามันกากเล็กน้อย มันไม่สมกับที่มันเป็น godly อะคุณผู้ชม ผมว่า Engineer มันยังเก่งกว่า น่าจะ bug แหละมั้ง หรือว่ายังอัพเลเวลไม่ max ก็ไม่รู้ เดี๋ยวต้องลองก่อนนะครับ เห็นปะ อันนี้แค่ wave ยี่สิบแปด แล้วเป็นด่าน easy ด้วยนะครับ เฮ้ย ตัวอะไรวะเนี่ย เฮ้ย คุณผู้ชม นี่มันอัปเกรด Titan Drillman นะครับ มัน spawn ตัวนี้ออกมาเหรอวะ โอ้โห เลเวลห้านี่สุดจริงนะ สำหรับเลเวลห้านะครับ ดี พี เอส มี ห้าหมื่น แล้วเลือดเนี่ย หนึ่งล้านนะครับ เก่งกว่า Engineer แล้วนะตอนนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า โอ้โห ตีแบบนี้ พี่ทำไมพี่ไม่ยิงเลเซอร์ล่ะพี่ โอ้โห เสียหมดนะ อัปเกรด Titan Drillman ผม ชกชกแบบนี้เนี่ยนะ เฮ้ย ตลกหรือเปล่า ดี พี เอส อย่างเยอะ แทนที่จะยิงเลเซอร์ ดูมันทำนี่เนี่ย แต่มันอึดอยู่นะ ยืนแรกเลยคุณผู้ชม ใส่เดี่ยวได้หมดนะครับ <laughs> สุดจริง เดี๋ยวเราจะอัพเป็นเลเวลสุดท้ายกันเลยนะ เรียบร้อยนะครับ ก็เลือด สองล้านนะ คุณผู้ชม ดี พี เอส อยู่ที่ เจ็ดหมื่นห้าพัน ตอนนี้ เดี๋ยวดูก่อนนะครับว่าไหวไหม แต่ตอนเนี้ยมันใส่เดี่ยวกับบอสอะผมว่าบอสไม่รอดว่ะ นี่ไง แต่ cooldown ถึง สี่สิบ วิเลยนะครับ จาก สามสิบ วิก็เพิ่มมาเป็น สี่สิบ วิ แต่แลกมากับเลือดที่โคตรอึดกับ damage ที่โคตรแรงนะ ตบที เจ็ดหมื่นห้าพัน นี่ไง Mutant Toilet อ้าว โดน Mutant Toilet สอยร่วงไปแล้วนะครับ Titan Drillman อัปเกรดผม นี่ ยังมาครับไม่เลิก มาแล้ว เดี๋ยวดูกันว่าวัดกับบอสนี่ไหวเปล่า บอสเลือดสองแสน ยังไงวะนม จวก เรียบร้อยนะครับ หมัดเดียว ลงไปนอนเลย บอสตาย เออ มันใช้ได้อยู่คุณผู้ชม ถือว่าโอเค แต่ผมว่าถ้าอัพเลเวลตันสี่ตัวเนี่ย มันถึงจะใช้งานได้ดีนะ แล้วถ้าเล่น combo กับ Engineer เนี่ยผมว่า เฮ้ย น่าสนใจว่ะตัวเนี้ย แต่เรื่องหนึ่งที่ต้องยอมเขาเลยนะครับ แม่งเท่ แค่นั้นเลย ผมยอมจ่ายเลยนะ แสนกว่าเนี่ย แสนกว่าเพชรเพื่อความเท่ระดับนี้นะครับ ก็เรียบร้อยจบไป สิบเอ็ด สามสิบเอ็ด วิ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆของผมด้วยนะครับ บ๊ายบาย